สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของป้าแทมมี่หมีพาเที่ยวตามเคยค่ะ อี พี นี้ป้าแทมมี่พาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะทุกคน วัดเขาตะแบกนะคะทุกคนซึ่งจะตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเท่านั้นค่ะทุกคนคือที่วัดเนี้ยเขามีเรื่องลือในเกี่ยวกับตรงนี้เลยจะเป็นสะพานกระจกค่ะทุกคนขออนุญาตเปิดแมสนิดนึง เป็นสะพานกระจกค่ะทุกคนซึ่งสะพานกระจกเนี่ยคือจะบอกเลยว่าที่ตั้งวัดตรงนี้จะมีที่ที่ในเนื้อที่วัดเนี่ยอยู่ประมาณวุ่นหลายไร่เลยนะแต่ว่าเขาจะแบ่งหน้าที่ไปไม่ว่าจะเป็นกุฏิหรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ถวายสังฆทานนะคะแล้วก็จะเป็นหอระฆังหรือว่าจะเป็นหออะไรต่างๆนานาจะอยู่ด้านล่างแต่ที่อีกด้านบนเนี่ยจะมีอีกที่หนึ่งซึ่งเมื่อกี้เจอคุณลุงท่านหนึ่งคุณลุงที่อยู่ที่วัดตรงนี้คุณลุงเขาได้แจ้งไว้ว่าตอนนี้เรามาในช่วงของโควิด สิบเก้า ค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้เขาเลยมีการทำการปิดในส่วนของสะพานกระจกนั่นเองซึ่งจะบอกว่าวันนี้เฟลมากเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราเดี๋ยวป้าแทมมี่เนี่ยจะพาทุกคนสำรวจบริเวณวัดละกันแล้วก็แต่ว่าคุณลุงเนี่ยยังบอกว่าคือสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้แล้วก็ทำบุญในส่วนขององค์ ปิดทองข้างบนในส่วนของข้างบนได้เดี๋ยวป้าแทมมี่จะพาทุกคนขึ้นไปชมความสวยงามของวัดเขาตะแบกกันเดี๋ยวพาชมโดยรอบกันค่ะไป
I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say.
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ขอพรกับหลวงพ่อด้านในเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเราก็ถวายสังฆทานเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่เราหยาดน้ำเราก็จะมา เทลงตรงนี้เลยซึ่งตรงนี้จะเป็นต้น ต้นไทรค่ะทุกคนเป็นต้นไทรนะ ตรงนี้หลวงพ่อเขาสอนดีมากเลยทุกคนท่านมาวัดอย่ามาหาเลขหวยพระไม่ช่วยท่านได้ดอกนายเอ๋ยงานต้องขยันหมั่นทำจำไว้เลยยังไม่เคยเห็นใครรวยหวยสักคน อ่ะหลวงพ่อครับสอนไป ไปค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ด้านหลังป้าแทมมี่นะคะ ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้จะเป็น สะพานด้านล่างค่ะ ซึ่งจะบอกว่าอุ๊ยเขามีการประดับด้วยไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นคล้ายๆริบบิ้นหรือเปล่านะคะทุกคนก็คือประดับได้สวยงามมากเลยจริงๆ แล้วก็จะมีข้างหลังเลยค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารของทางวัดนั่นเอง ซึ่งทางวัดจะจัดเตรียมไว้ให้นะฮะสำหรับท่านใดเนี่ยที่ยังไม่ทานข้าวมาก็แลกคูปองก่อนได้ แล้วก็ไปทานข้าวข้างหลังได้เลยนะ ซึ่งบอกว่าบรรยากาศที่เขาใช้ได้เลยอาหารไม่แพงค่ะ สามสิบห้าสิบบาทเท่านั้นทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไป
Hanya goyang diam di situ. Biar katong tak pisah jauh, kau tak usah mau ragu. I love you. Angin bawa kabar ke sana, bilang pasapu sayang, kalau saya di sini so rindu pada dia. Biar kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini. Tak ada yang mau ganti kau pun posisi, kau pun posisi.
Kevin Raster on the mix.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางใจกลางของสะพานเลย ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้มีเมฆฝนโปรยปลายมานิดหนึ่งจะบอกว่าทุกคนคือที่เราจะไปจริงๆคืออยู่บนนู่น ที่สะพานแก้วที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะที่หลายคนอ่ะเขาวัดเขาตะแบกเป็นจุดพีคเลยอยู่ข้างบนนู่นค่ะเดี๋ยวเราจะไปถึงหรือไม่ปะตามกันไปเรียบ ซึ่งจะบอกว่าบรรยากาศสองข้างทางทุกคนซึ่งข้างเนี้ย ถ้าเข้ามาปุ๊บขวามือทุกคนเนี่ยจะเป็นเขาแต่เขาไม่สูงแต่ว่าถ้าด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นพื้นที่โล่งออกไปยาวกว้างมากทุกคน คือจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าริบบิ้นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอบถามพี่เขาให้ว่าเอ๊ะ คืออะไรได้มายังไงมาปลูกยังไง ไปข้างหน้าจะเป็นทางขึ้นค่อนข้างที่จะชันเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายข้างหน้ากันดีกว่าปะ ทุกคนขาจะบอกว่าเออไม่แน่ใจว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าจะบอกว่า คือ เมื่อกี้มันจะมีทางขึ้นตรงตรงเลยแต่ว่าเป็นบันไดขึ้นค่อนข้างที่จะสูงชันค่ะป้าแทมมี่ก็เลยไม่แน่ใจก็เลย เดินตามทางมาเรื่อยๆณจุดๆนี้คือแบบว่า ทางก็จะสูงชันนิดนึงเหมือนเราเดินอ้อมเขามา กว่าจะไปถึงข้างบน เราต้องไปให้ถึงจุดข้างบนค่ะไป เหนื่อยมาก เอา หลังจากที่เรา เดินทางลาดชันขึ้นมาได้สักครู่หนึ่ง เราก็จะต้องมาเจอบันไดขึ้นสูงชันขนาดนี้เลยนะคะทุกคนซึ่ง ประมาณสามร้อยขั้น ไป
Mantap.
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปเบื้องต้นเลยว่าวันนี้เขาเริ่มปิดให้บริการในส่วนของสะพานกระจกแล้ว ซึ่งจะบอกเลยว่าทางเข้าตอนนี้ จะปิดแล้วนะเริ่มปิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนเป็นเป็นตั้ง ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เมษายนครับทุกคนก็ปิดแล้วคือจะบอกว่าเนี่ยทุกคนจะมองเห็นไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องให้ดูข้างหลัง เห็นนะเห็นนะเห็นนะเห็นไหมเห็นสะพานกระจกไหมเห็นนะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนอ่าแล้วก็จะบอกเลยว่าข้างล่างสะพานที่เราที่เขาแขวนอ่าอันนู้นกันนะตรงริบบิ้นจะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปลงไปข้างล่างกันต่อว่าไปดูวิวสวยๆข้างล่างกันดีกว่าไหนๆก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วก็ปิดแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่าค่ะไป หลังจากที่เราเดินตรงมานะคะทางลงเมื่อกี้เราก็จะมาเจอนี่น้องเลย นี่ไปแล้ว เห็นไหมทุกคน เห็นหางไหม นี่ ไปแล้ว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  แวะมาทักทายกันด้วย เขาอยู่ของเขาแล้วกัน ป่ะ ทุกคน คือแบบ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นงูชนิดไม่รู้ว่าเป็นงูชนิดอะไรแต่ว่าหัวเขาเป็นสีเขียวๆอะแต่คอเป็นสีส้ม อ๋อต้องคอยเตือนทุกคนว่าบางทีหลายคนไม่เห็นไงก็ต้องบอกเขา
แบบขาลอย เราต้องเดินเอา เอาหลังเรา
อ๋อ อ๋ออันนี้เดินแบบไม่ขาลอยใช่ไหม
ใช่แล้วไม่ลอย รับรองไม่ลอยเนี่ยไม่ลอย
ไม่ลอยใช่ไหม อ่ะ
เดินสบายเนี่ยเดินสบายมาก
อ่ะทางลงเขานะครับทุกคน
สบายมากเดิน
เออ ให้เดินแบบนี้ใช่ไหม
สบายมากแล้วขาไม่ลอยด้วย
อ่ะขาไม่ลอย
พอพอทางใกล้จะเข้าอ่าเข้าระดับเดิมก็ค่อยๆทรงตัวขึ้น
อ๋อโอเค
นี่คือเคล็ดลับ
เราเจอผู้รู้แล้วค่ะก็คือเจอพี่ที่เขาประจำอยู่ตรงนี้เลยก็คืออยากจะถามพี่นิดหนึ่งว่าในส่วนของโบเนี่ยที่ที่ทางเขาขึ้นเอาไปมัดกันอยู่ตรงนี้คืออะไรครับพี่
เป็นโบอธิษฐาน
เป็นโบอธิษฐานคือเราต้องทำยังไงในการที่จะได้โบ
อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่มาค่ะ มันจะมีความหมายให้อ่านตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ ก็จะมีความหมายให้อ่านตรงนี้
เจ้าหน้าที่ ห้าสิบมันจะมีความหมายว่า เป็นความเชื่อจ้ะ
อ๋อ เป็นความเชื่อ
ใช่เป็นความเชื่อของแต่ละคนว่าเออความหมายเป็นแต่ละสีแต่ละสีมันเป็นยังไงค่ะ
อ๋อก็คืออธิษฐานจิตนะอุโบสถ
อ่าใช่ต้องจุดธูปอ่าต้องไหว้พระก่อนอธิษฐานก่อนเหมือนเหมือนเดิมไหว้พระปกติเหมือนเดิมอธิษฐานเสร็จแล้วก็ถึงจะเอาตัวไปจุด
วัดเขาตะแบก ก็คือแต่แต่ว่าก่อนหน้านี้คือจะบอกทุกคนว่าก่อนหน้านี้คือทางทางที่เนี่ยเขาเปิดให้บริการอยู่
ก็จะมีตาม
แต่ว่าเขาปิดตั้งแต่วันที่ สิบหก
ใช่จ้ะ
เมษายน เพราะว่าในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ก้าวเข้ามาเนาะตอนนี้ก็เลยสถานที่คือคือหลาย
<laughs> ใช่จ้ะ
ๆที่ก็คือจะปิดไปตรงนี้ก็งดไป
ใช่ จ้ะ
ยังไงก็ขอบคุณพี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะความรู้ตรงนี้ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะจ้าไว้ติดตามเพจของวัดเขาตะแบกนะคะว่าเราจะเปิดสะพานได้อีกเมื่อไหร่
อ๋อ อย่าลืมนะคะ กดติดตามอ่านี่เลยทางเพจของเขา
ใช่ ใช่เพจของวัดเขาตะแบก
วัดเขาตะแบกได้เลยว่าเปิดให้บริการของส่วนของอ่า
ของสะพานกระจก
สะพานกระจกเมื่อไหร่นะคะทุกคนติดตามกันได้เลยทางเพจนะขอบคุณครับ
ได้เมื่อไหร่ ได้จ้าขอบคุณนะคะ
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่พาทุกคนขึ้นไปสำรวจในส่วนของเขาตะแบกนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสะพานกระจกเลย แล้วก็จะเป็น ที่ถ่ายรูปมุมต่างๆของด้านบนตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงทางเข้า ซึ่งจะบอกว่าทุกคนตรงนี้จะเป็นทางเข้าที่จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆริบบิ้นปะ เออ แล้วก็จะแบบว่า ค่อนข้างที่จะสวยนะสวยมากเลยทุกคนมันก็จะสวยอีกแบบนึงแต่ว่าที่เขาเขียนน่ะก็คือจะมีเป็นเป็นทั้งภาษาจีนด้วยแล้วก็เป็นทั้งทั้งภาษาไทยด้วย ก็คือแบบว่าเป็นคล้ายๆอย่างอันเนี้ย บุญวาสนาโชคลาภมากมายทุกสิ่งทุกอย่างสมควรอ่าสมความปรารถนาอะไรประมาณนั้นทุกคนเอาล่ะความสนุกวันนี้ต้องขออนุญาตพาทุกคนจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามป้าแทมมี่หมีพาเที่ยวด้วยกันละกันนะคะสำหรับวันนี้ อี พี นี้อยู่ที่นี่เลยเขาตะแบกอย่าลืมช่วงนี้การ์ดอย่าตกค่ะทุกคนสวมใส่แมสเจลแอลกอฮอล์ไปทุกที่ต้องพกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เป็นวันที่ดีพาทุกคนมาขอพรกับองค์พระท่านไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานนะคะแล้วก็ต่างๆนานาหวังว่าทุกคนจะอิ่มบุญไปด้วยกันกับป้าแทมมี่ อี พี นี้ขออนุญาตกล่าวลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้าแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
Is short, this piece of fate. Adios.